รวมหนังสี่เรื่องที่ใช้ดินสอเป็นอาวุธ หากพูดถึงในเรื่องของโลกภาพยนตร์แล้ว ตัวละครที่ใช้ ดินสอฆ่าคน มีใครบ้างมาดูกัน 1. จอห์นวิก นักฆ่าแห่ง น้องหมาตาย 2. โจ๊กเกอร์
โอ้ปี
ในตอน Batman The Dark Knight
อีอาอาอาเอ้าอูอีอาอาอาลงนึกว่ามุกฉันฝืดแล้วนะเนี่ย
ไหนบอกสิทำไมฉันจะไม่สั่งให้ลูกน้องยิงหัวแกซะ
เพราะฉันเล่นกลเก่งมั้ง ฉันจะเสกให้ดินสอหายวับไป ท้าทาดินสอหายไปแล้ว
และ 3และหนังเรื่องที่ 4 จอมโหดกระโดดเสียบเข้าฉาย เร็วๆ นู้น